แนะนำก่อนขี่ยังไง ขี่อย่างนั้นเหรอทำไมอยู่เหมือนแมงกะชอนเลยอะ ฮะทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะ แมงกะชอนแน่เลย <laughs> รถแมงกะชอนใช่ไหม แล้วคันไหนต่อ
ต่อไปอันนี้ อันนี้
เอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทางแล้ว หนึ่งสองไปก่อนนะครับทุกคน เอาต้องเด้งต้องเด้ง
ป๊านับ1 2 3นะ ป๊า
หนึ่งสองสามเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หนึ่งสองสาม กระดึบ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 เป็นหนอนแน่เลยกระดึบกระดึบกระดึบ แล้วนู่นมันคืออะไรเนาะพี่เป็นไฟไฟอ่ะ
หนูเล่นให้ดู
ไปทางไหนก่อนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ลงแล้วนะครับลงช่องทางออก ไอ้ลูกวิทย์ มันคืออะไร อืดใช่เหรอ มันคือที่กดอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ มันคืออะไรอ่ะกดปุ่มหรือเปล่า
ไม่ได้ก็หัวมอง
นี่หรือเปล่าคอยปีนตามนี้หรือเปล่า
Cascade.
เอา
You have 1 minute.
เป็นตัว กด ปีนเข้าไปให้ถึง ไหวหรือเปล่านะ กดสีฟ้าต่อเอาแล้วตกแล้ว ดังเหมือนตดเลยพุท พุท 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 มันตดแน่เลยดังพุทพุท หมดแรงเลยอ่ะ พุท ไม่เอาแล้วก็โดดไม่ไหวแล้วอันนี้ก็โดดไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าโดนเส้นไปแล้ว เส้นทาลอกไปแล้ว ช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่ โอ้ตอนนี้ได้ไป48แล้วนะครับ สูงสูงล่ะ ไม่ได้หรอกเอ้าสีฟ้าต่อ เร็วอุ้ยอุ้ย ปีนไปแล้วนะครับตอนนี้ปีนไปแล้วปีนไปแล้วปีนไปแล้วเอ้ยชนะแล้วมันเวลาหมด
ได้กี่อัน
เยอะเลย50ไป68
เยอะไหม
เยอะดิ
ป๊าหนูป๊าช่วยใช่ไหม
มีอะไรอีกไหมที่ยังไม่เล่น
มีอีก เดี๋ยว
หมดแล้วฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งนี้ไง นู่นน่ะสไลเดอร์นู่นน่ะ ใช่ ไปเลยขึ้นทางไหนป๊ารอข้างล่าง ป๊ารอนี่นะ ตอนนี้น้อง Dawish กำลังจะลงมาแต่ไม่รู้ขึ้นไปถึงหรือยัง ทางไหนอ่ะ ขึ้นไปเลย ตอนนี้น้อง Dawish หาทางขึ้นไม่เจอนะครับ นู่นไงนู่นไงกำลังเห็นว่าดุบๆอยู่ มาหรือยังนะ น่าจะหลงทางแน่เลย นั่นไง โผล่มาแล้วเลยแล้วไปไหน ลงมานี่ แกขึ้นไปที่นกใช่ไหม โอเค อันหนึ่ง อ้าว หาย ลงมาเลยอันกลางเลย ไม่รู้เหมือนกันครับ ปิ้ว <laughs> แทบจะไม่ไหลเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าตูดมันหนืดเกินเงี้ยว
กางเกงไหมไม่รู้ให้หนู
โอเคเดี๋ยวเข้ามาใหม่วันหลัง
ไม่เอา
ไม่เอา งงแงงงแงงแล้ว จ้า ทำดีๆ ไม่ทันหรอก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  ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก ตลกโดนแน่นอนทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ไปไหน ทางนี้ไปไหน ฮะทางนี้ไปไหนครับ ทางนี้ไปไหนครับ
ไอ้นั่นมันสไลเดอร์
จริงเหรอไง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 รอข้าด้วย รอข้าด้วย หายไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ต้องมาโหนอันนี้ก่อน อุ้ย ต้องมาโหนอันนี้ก่อน มาไหนมาเลยมาโหนอันนี้ก่อน
หนูอยากโหน
เอา อย่าบนลูกบอลดึงๆเอาอันนั้นลูกบอลแตกไปแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม เอานะครับแข็งแรงหรือเปล่า โชว์ความขี้ก้าง ดึงดีดึงดี เงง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 ไปแล้วครับหมดแรงแล้ว ดึงดีดึงดี ดึงดีดึงดีเอาเข้าไปข้างในนี้มันคืออะไร
ก็ไม่มีอะไร
เข้าไปเลยมันจะหายหรือเปล่า ว่าจะหาไม่เจอแน่เลย เข้าไปเนี่ยคือไม่เห็นเลยล่องหนไปเลย เสร็จข้าแน่นอน เสร็จข้าแน่นอน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วโหยนั่นเหรอ ทันใช่ไหม
โอ้ดิ ไปอย่าแกล้งหนู
มา ตัวเอง ไปไหนเจ้า ติดแล้วใช่ไหม ติดแล้วใช่ไหม
ทางนี้
ไปไหนทางนี้ อ๋อ ต่อด้วย หมดแล้วหมดแรงแล้วตามเด็กไม่ทัน